FC ทุกท่านวันนี้แม่เวียงจะพามาเดินตลาดนะคะ ตลาดนัดตรงข้ามกับซอยที่เราอยู่ค่ะไปค่ะ
ครับตลาดบ้านเซียงเครือเนาะ
เชียงเครือ
โอเค
ตำบลเชียงเครือเข้าทางไหนดี
โอเคไปทางไหน นู่นไงข้างหน้า วันนี้โชคดีหน่อยนะครับฝนไม่ตกนะฮะไอ้วันนั้นมาแป๊บเดียวฝนตกกระหน่ำไข่ร้านแรกที่ผมซื้อนะครับ อืม
อยากจะได้กบไม่รู้มันจะมีไหม
แม่เวียงซื้ออะไรนะ
อยากได้กบ
กบ กบอะไรครับ
กบเป็นตัวตัว
จะเอาไปกินเหรอครับ
กระโดดอยู่เอาไปกิน
อ๋อ โอ้หอมขนมนะฮะ <laughs> แต่ว่าผมไม่กินของหวาน แต่ก่อนนะชอบมากเลยนะฮะของหวานเนี่ย ปลาทูนะฮะ เฮ้ยนี่ไงหอยหอมอ่ะ
หอยหอมเลยจ้า
ขายยังไงหอยหอมเนี่ย
หอยโลละ160
อ๋อโอเคนี่ที่เห็นเขากินกันนะหอยหอม
ใช่ค่ะเก็บหอม
รู้จักไหมหอยหอม
รู้จัก
เป็นหอยภูเขาเหรอหรือไง
ใช่ครับเป็นหอยภูเขา
อ๋อโอเคโอเค
หอยป่าตามฤดูกาล
ครับค่อนข้างหายากอยู่ มันถึงแพงไง
ดึงมาหาพี่ก็ได้
โอ้บ่ขายแล้วทุเรียน
โอ้ผักเต็มเลย โอ้
หนักด้วยนะไอ้หอยอ่ะ
ฮะ ครับ
หอยน่ะหนักด้วยนะ
หนักด้วยเหรอ
เปลือก
อ๋อเปลือกหนัก เออ
เปลือกหนัก มีหรือเปล่าไม่รู้
โอ้ เราเห็นน้ำพริกแล้วทุกคนนะครับ เดี๋ยวขากลับผมจะมาซื้อน้ำพริกร้านนู้นรู้สึกจะมีน้ำพริกปลาร้าด้วยแหละนะครับ อันนี้กิมจู ฝรั่งกิมจู ของตลาดก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่หรอกนะครับบางอย่างมันก็ถ้ามันแพงก็คือมันหายากอย่างเช่นหอยหอมเมื่อกี้ มันเป็นหอยที่ หายากอยู่
จานละ50 บาทนี่แหละ2 จาน 90จ้าอีแม่เพิ่มก่อน สดไปต้มย่ำได้ค่ะ
ปลาทูสด
ได้ครับปลาทู
จานละ50แม่ผสมกันได้2จานเอา90 บาทเลย
แม่ค้ามันคือปลาทูอะไรเนี่ย
ปลาทูสดค่ะ
อืม
มัน
เอาไปต้มยำแม่อย่าไปทอดดิเอาไปต้มยำต้มใส่ไหลบัว
อ๋อไหลบัว
ต้มยำสมข้าวแมนค่ะต้มสมข้าวก็ได้
อืม
จ้า
ต้มสุ่มไร้บัวดิ
ใช่
ครับ
เอาต้มสมแบบข้าวต้มธรรมดาก็ได้ค่ะแม่
เอาอันนี้ละเอาอันเดียว
แม่ค้าอันนี้ปูอะไรครับ
ปูดาวค่ะ
ปูดาวอ้าวไม่เคยเห็น
จ้าจานละ 50 บาท
แม่เวียงเคยกินไหมเนี่ย
ไปดองกินเคยกินดอง
เหรอ
ยำ
เออ
อร่อยไปยำไปตำได้ค่ะ
อย่างยำสด
อร่อยค่ะ
อ๋อยำก็ได้ตำก็ได้เนาะ
ได้ค่ะ
อ๋อ โอเค อ่ะแม่เวียงก็ได้ปลาทูไปแล้วนะครับผม
เอาไปด้วยไหมคะคุณแม่ เอาไปด้วยไหมคะ
<chuckles>
แม่ไหนจ้า
ผัดผงกะหรี่เนาะ
ได้ค่ะมีปลาพงกะหรี่ก็ได้
เอาผัดผงกะหรี่
ในเฮือนชอบกินใช่ไหม
อ
เอาเลยืแม่หนูลดพิเศษ 2จาน 90 บาทเลยหนูอยากกลับบ้าน
มปลาดาวปลาดาวไอ้ปูดาวครับ
ดาวนี่แหละ
ไปบอกว่าปลาดาวอีกแล้วเป็นปูฮะไม่ใช่ปลานะ
ดูค่ะ
อันนั้นปลาทู
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
น่าได้แล้วครับ
มันอัปเดตอยู่อะโทรศัพท์มัน
จ้า
ได้จ้าอันนี้ปลา
ไปล้างเครื่องมา
อัพอะไรเนาะไม่รู้เหมือนกัน
ทูสดเนาะ สดค่ะ
มันอัปเดตอยู่
นะครับ อัพยังไงเนาะ
เนี่ย
อืม
อัปเดตอยู่ บอกไหมคะ รอก่อน อยู่ทางไหนเนาะกบนี่อยากได้กบนี่คนฟัง
อืม มีเหรอครับถ้าแถวนี้มีกบขายไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ค่ะ
กบ
เที่ยวนะเอพุธก่อนนี่ก็
หนูเพิ่งมา
กบมันต้องคู่กับปลาไหลหรือเปล่า
ฝน ตกก่อน
อ่า
เขาก็ขายคู่กับปลานั่นแหละ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่
เดี๋ยวได้ไหมค่ะเด้อ
อ่ะเดี๋ยวเรารอก่อน
ได้จ้า
นะครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาช่วยแม่เวียงมาดูกบกับปลานะฮะ ส่วนผมนั้นก็ถ่ายบรรยากาศไปนะครับ โอ้ชาวกล้วยบ้านผมนะเนี่ย ชากลางลาวนะของแท้ต้องชากลางลาว เฮ้ยมีสตออ่ะ อืมสตอนี่แหลมเลย ว้าว นี่ โอ้แน่นอนแน่นอน อืม อ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะครับตามแม่เวียงไปก่อนนะ เจอไหมแม่เวียง
ไม่เจอ นี่เห็นปลาแล้ว
อันนี้เขาเรียกอะไรฮวกเหรอ
พวก
โอเคฮวกฮวกออส
ลูกออส
อืม นี่ไงปลา
เอากี่ตัวบอกได้ครับคุยพร้อมเลยครับ
เขาหากบด้วยครับ
ฮะ
กบ
กบไม่มี
ไม่มีกบ
นี่ขายปลาอย่างเดียวไม่ได้ขายกบ
<laughs>
รถป้ายมันก็บอกอยู่ว่าปลาไม่ใช่กบ
ครับ หากบด้วยแต่ไม่มี
เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเราก็ไม่ได้ว่าอะไร
เจอไหม
อ่านกุ้งอ่านป้ายเราไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย
อ่ะ คราวนี้นะครับ
เราเดินหากบ
กบกบอบอบ
กบต้องจักหลักบ่เห็นร้านกบ
ว้าวมาเจอมะพร้าว
ไม่น้อยครับนี่ธรรมดา นี่นะครับธรรมดา
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมจะซื้อมะพร้าวนะครับ
ครับผมครับ100
มะพร้าวสด
100พอดี ว่าอย่างครับ
อันนี้ใส่เนื้อด้วยเหรอครับ
อันตอน
อ๋อเนื้ออย่างเดียวใช่ไหม
จ้ะอันนี้เนื้อล้วนจ้ะอันนั้นมีน้ำด้วยจ้ะ
อ๋อโอเค อ๋อน้ำ
เดินไปทางโน้นทีนี้พี่มัน
โอเค ครับ
ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวผมซื้อน้ำมะพร้าว เดี๋ยวเอา2ถุงครับแล้วก็เอาเนื้อถุงหนึ่งครับผม อ่า ก็เป็น40เนาะ ครับน้ำ2ครับผมแล้วก็เนื้อถุงหนึ่ง นี่เนื้อไหมโอเค
วันลิ้นโอเดออกแค่นี้
40 บาท สแกนได้ไหม ครับ
เพราะว่าผมมีคนแย่ง
เอาลูกออส
สรุปนะครับแม่เวียงไม่ได้แม่กบนะฮะได้ลูกกบนะฮะลูกฮวกฮวกใช่ไหม
ไม่มีแม่ได้ลูก
มองไกลๆนึกว่าปลาซิวนะครับฮวกนะฮะ <laughs> ของอีสานนะฮะ
สแกนหรือโอนลูก
สรุปได้ฮวกนะทุกคนนะครับไม่ได้กบนะฮะ แม่ค้าอันนี้อะไรมันเหรอ
จ้ะมันแก้ว
ฮะ
มันแก้วจ้ะ
มันแก้ว อ๋อมันเทศนะมันแก้วมันเทศโอเค
ข้าวเหนียว
โอเค นะครับตอนนี้แม่เวียงได้อะไรนะผักบุ้งเหรอได้ไหม
เออจะเอาไว้ผัดกินเล่น
อุ้ยหอมนะฮะ
ๆหอมปลาแดกใช่ไหม
หอมปลาแดก <laughs> โอ้ นี่ครับผักสดๆนะครับทุกคนนะครับ ตอนนี้ช่วงเวลาดีๆครับเพราะว่าฝนไม่ตกแดดออกนะครับ โอเคเลยนะครับไอ้พุธที่แล้วเนี่ยตกแบบว่าสุดๆไปเลยนะฮะ อันนี้ดีหน่อยครับฟ้าเปิดนะครับ
ใส่
เฮ้ยตรงนี้มีเสื้อยืดด้วยนะครับทุกท่านนะครับ มาเวียงผมดูเสื้อก่อนเด้อ อ๋อ
บาทขายของให้เจ้าบาทเลย
มีแต่เสื้อผู้หญิงหรือเปล่าเนี่ยแน่ๆเลยเนี่ยนะครับ
หล่อนสัน
สรุปแล้วน่าจะเป็นของผู้หญิงหมดหรือเปล่านะครับต้องถามแม่ค้า แม่ค้ามีของผู้ชายไหม มีเสื้อไซส์ผู้ชายหรือเปล่า
เสื้อยืดขาว
ใช่ มีไหม XL มีไหม
มีค่ะ
โอเค อ่า อ๋ออันนั้นเนาะ ตัวเท่าไหร่ครับ
79ค่ะ
เฮ้ยไม่แพงนี่
ค่ะ
โอเคแล้วไอ้ตัวลายสีหัวใจนู่นนะครับ
เหมือนกันค่ะ
เท่าไหร่นะ
79เหมือนกัน2ตัว140ได้
โอเคเดี๋ยวขอมาดูข้างหน้าหน่อยครับ
ได้ค่ะ
นึกว่าจะไม่มีไซส์ผู้ชายแล้วนะครับ
จะมีตำหนินิดนึงนะคะฝนตกเมื่อกี้
อ๋อฝนตกไม่เป็นไร
ค่ะ
อันนี้คือ XL ใช่ไหมครับ ว้าว นี่ครับทุกคน แม่ค้าซื้อ2ตัวลดให้ได้ไหมเนี่ย
ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวขอดูอีกตัวหนึ่งครับผม
ค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าเสื้อสีขาวผมยังไม่ได้มีเลยนะตอนนี้มีแต่เสื้อสีอื่นนะครับ นี่ธรรมชาติซะด้วยลายอะไรเนาะตัวนี้ อันนี้เป็นเนื้อผ้าอะไรครับ ดูหนักๆอยู่
คอตตอนเนี่ยแหละค่ะ
คัตตอนเนาะ นะครับเป็นผ้าคัตตอนนะทุกคน นี่ ว้าวข้างหลังมีลายนี้ด้วยนะครับ ไอ้รูปหัวใจไม่ได้มีใช่ไหมข้างหลังอะ ฝั่งนู้นไม่ได้มีเนาะ โอเคไม่เป็นไร โอเคปิด2ตัวนี้ครับ
ค่ะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
140ค่ะ
โอเค ทุกคนครับตอนนี้นะครับ แล้วแมงกะบี้ก็ได้เสื้อสีขาว2ตัวนะครับ นะฮะ โอเคเลยมา ตลาดพุธนี้นี่แน่นอนจริงๆนะครับฝั่งนี้ไม่มีอะไรมากมาย มีทางเสื้อผ้าเราได้เสื้อผ้าแล้วนะครับ แม่เวียงไปไหนแล้วนะครับกลับไปแล้วมั้ง อยู่แถวนี้เราก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมมาขอซื้อเสื้อนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาไปไหนนะ เอ้ายังอยู่เหรอครับ ยังอยู่
ยืนยันเหมือนเดิม
เหมือนเดิมโอ้โห
ว่าให้ มันจ่ายให้เสร็จเรียบร้อยให้ยินยอมว่าจ่ายถึงจะมาสแกนใบหน้า
ครับ ได้แล้วตอนนี้แม่เวียงโมโหแอปกรุงไทยนะฮะ
โอ้โหแล้วไม่ซื้อของแล้วกลับแล้วพอแล้ว
เจ้าหน้าที่กรุงไทยมาดูด้วย
หมด200กลับแล้ว
นี่ผมได้เสื้อมา2ตัว
ขี้เกียจยืนยันไว้หน้า ไปเรากลับ
เดินตรงมาหน่อยครับเดินเที่ยวหน่อยเดินเที่ยวหน่อย ใช
หารถ่เรา
โอ้ โอ้มาตลาดนี่แบบของกินนี่เบอร์หนึ่งนะทุกคนนะครับ โอ้ยปลาหมึกนะฮะ
เหลือออกไหม
แม่ค้าไอ้ลูกนี้ลูกเขาเรียกลูกอะไรอ่ะ
มะแง้วค่ะ
หมักแง้ว
มะแง้วหวาน
เหมือนลิ้นจี่ไหมไม่เหมือน
ชิมดูไหม
<laughs> ชิมดูผมว่าเปรี้ยวแน่เลย
ไม่เปรี้ยวหวาน
หวานเขาบอกหวานเขาบอกหวานก็หวาน
แม่เวียงเคยกินไหม
มันจะอันนี้หวานอมเปรี้ยวเนี่ย
เคย
อ๋อครับ
เปรี้ยวอมหวาน
ครับ
แง้วบักแง้ว
แต่มันจะมีแบบหวานกับแบบเปรี้ยว
อ๋อโอเค
อันนี้คือแบบหวาน
อันนี้แบบหวาน
ครับ แบบบาเนาะ
เขตอะไรคะเนี่ย
แมงกะบี้ครับผม นี่
ถ้า
อันนี้เรียกอะไรผำเนี่ยผำ
ไข่ผำไข่ผำค่ะโปรตีน
บ้าน
ไม่โอนเงินมันยาก
เยอะค่ะ
ภาษากลางเรียกไข่น้ำบ้านผมนะไข่น้ำ
ใส่น้ำ
ไข่น้ำหรือสาหร่ายน้ำจืดไหม
อันนี้ไข่พำ
ไม่รู้เรียกไข่น้ำอย่างเดียวถ้าเป็นผำอะนะ
เหรอ
เรียกไข่พำ
แถวนู้นก็มีเหรอ
มีครับภาคกลางมีครับ
ทำอะไรกิน
ก็คล้ายๆกันละมั้งผมก็ไม่ค่อยรู้นะแกง
เออแกงอ่อมแกงกะทิก็ได้
แกงอ่อมละแกงอ่อมละของบ้านเราอ่อม
แกงอ่อมถ้าภาคอีสานจะแกงอ่อม
ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันก็แกงไข่ผำนั่นแหละ
แต่บางคนก็เอาไปใส่ไข่เจียว
แม่ผมแกงใส่ก็มีปลาย่างก็มี
แกงกะทิ 10บาทค่ะ
แล้วแต่ครับแล้วแต่เลยว่าจะแกงใส่อะไร
จ้า
<laughs> ขอบคุณแม่ค้าครับผม
ทำได้หลายอย่างค่ะ
โอ้ เนื้อหมูนะฮะ อ่ะมีมะม่วงนะฮะโอ้โหมีเยอะแยะไปหมด อันนี้แม่ค้าทำอะไรอ่ะกล้วยช่ายอ๋อกล้วยช่าย แต่มันเป็นของทอดนะทุกคนเนาะนะครับ แต่ก่อนนี้ผมกินซัดเรียบเลยนะฮะ เดี๋ยวนี้เราลดน้ำหนักเราไม่ค่อยได้กินนะครับ แม่เวียงเชื่อไหมแต่ก่อนเนี่ยผมซัดเรียบเลยนะ
อะไรเหรอ
ของทุกอย่างหวานมันผมชอบหมดไก่เกยผมชอบ
อ๋อ งั้นซื้อกวาดได้ใช่ไหม
<laughs> เออ เออขนมหวานนี่ไม่ต้องกลัวหรอกเติมหวานตลอดนะฮะ
เมื่อกี้กำลัง
ฮะ
พี่บี้ไปเรียกมา
ครับ
จะกินขนมหวานถุงที่พี่ซื้อให้แล้วก็จะ
อ๋อ
ถ่ายช็อตไง
อ๋อได้ถ่ายหรือเปล่าล่ะ
ไม่เพียงถ่ายเองก็ได้แค่ช็อต
อ๋อให้ผมถ่ายเหรอ
เฮ้ยไม่เพียงถ่ายเองกำลังบี้ก็เลยเรียก
โอ้ยนึกว่ากลิ่นอะไรแม่หอมเหลือเกินทุเรียนครับทุกคน
ก็เลยไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ถ่ายผู้ผิด
กลิ่นหอมไปด้วยนะครับ แม่เวียงสนใจสักภูไหมเล่าฮึฮึฮึ
เดี๋ยวปังปอนมาซื้อจะซื้อไปไว้
ฮึฮึ อ๋อบางปอนนะฮะ อันนี้อะไรครับแกงเขียวหวาน
ซื้อที่บัณฑิต
โอ้แกงเขียวหวานกินกับขนมจีนนี่สุดยอดแล้ว
หอมแกง
หอมเนาะ หอมหอมหอม นี่เมื่อกี้เจอไอ้นี่นะ
ทีนี้ แดดร้อนนะทีนี้
ครับ เดี๋ยวจะแวะไปเอาแจ่วบองหน่อยครับอยู่ขวามือข้างหน้า เจอไว้ตอนที่เดินไปกับแม่เวียงครั้งแรกนะครับใช่แล้ว
เหรอเออ
น่าจะไม่แพงหรอก มีกระปุกเล็กด้วย โอ้ร้อน โอ้ปลาหมึก FC ครับคืนนี้จะใส่เสื้อโชว์นะครับเสื้อใหม่ <laughs> 79 บาทอยู่อย่างนี้ครับขวามือเนี่ย
ไปเอา
แม่เวียงไม่ตามมาก็ไม่เป็นไร เรามาซื้อเดี่ยวก็ได้ เสียงอะไร นี่น้ำพริกกะปิทุกคน นี่น้ำพริกกะปิ แล้วก็ เดี๋ยวดูนี่ดิ อยู่ไหนเนาะแจ่วบองน่าจะอยู่ข้างหน้านะครับ โอ้โหแสงแดดส่องมา แต่ก็ยังดีที่ฝนไม่ตกนะครับ โอ้นี่ป ลาเผา และนี่ก็คือขาหมูนะครับ ซูชินะครับซูชิ และเราก็ถึงแจ่วบอง นะครับมาถามราคาก่อนเลยมีราคาเท่าไหร่กันบ้างครับ
จะมีอันละ30 บาท40 50 บาทอันนี้อันเดียว30 บาท2อัน 50 บาท 4 อัน100ครับผม
อันนี้ โอเค อันนี้อะไรครับ
น้ำพริกตาแดงมีตาแดงธรรมดาไอ้ตาแดงธรรมดากับตาแดงแมงดาครับจะเป็นอันละ40
อ๋อ ตาแดง
บาท3อัน100นะครับ
ดูจากทรงน่าจะเผ็ดนะเนี่ย อันนี้เท่าไหร่
อันนี้50 บาทครับ กระปุกใหญ่
โอ
คุ้มเล้ยครับผม
นะครับ50 บาทนะครับทุกคน เอาจัดตัวนี้เลยครับเดี๋ยวสแกนครับผม
อันนี้ดิบแมงดานะครับ
เอาดิบเหรอ
ที่กินสุกกินดิบครับ
สุกครับสุก
สุกแมงดาสุกไม่ใส่แมงดา
อ๋อมันจะมีเขียนป้ายใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่
นี่เลย
โอเคเอาจัดไปเราจัดของสุกไปครับเดี๋ยวสแกนนะครับ
ได้ครับ
โอ้อันนี้ โตเกียวนะขนมโตเกียวนะทุกคนนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น หอยแครงหอยแมงภู่นะครับ อันนี้เป็นหมูนะครับ คือผมก็ซื้อเท่าที่ผมไปกินนะฮะเพราะว่าถ้ากินไม่หมดก็อย่างที่ว่าแหละเสียดายเงิน นะครับ เอาซูชิ แม่เวียงก็ไปรอที่รถนะครับ โอ้ทุเรียนนะฮะ อ่ะทุกคนครับ ว่าอยากกินน้ำพริกกะปินะครับ โอเคเดี๋ยวเอาน้ำพริกกะปิถุงนึงนะครับ โอเคอันนี้ผมจ่ายเงินสดนะครับทุกคน ได้แล้วนะครับ ไปครับ แม่เวียงก็รอแล้วนะรอจะกลับนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปโรดทริปนะฮะ ครึ่งโล20แสดงว่าโล40 บาทนะครับ ทรงเครื่อง10 บาท เอาทรงเครื่องไม่ใส่อะไรนะครับ
ไม่ใส่น้ำตาล
ใช่ครับ
เอากี่ถุงคะ
ธรรมดา ถุงกี่บาทครับ
ถุงละ10ค่ะ
เอา2ถุงครับผม
ใส่เครื่องไม่ใส่น้ำตาลเนาะ
ใช่ครับ อ่ะโอเคเอา ทรงเครื่องนะครับไม่ใส่น้ำตาล เรากินน้ำเต้าหู้นะครับผม
เอาธรรมดา
เพื่อสุขภาพนะครับ
หวานพอดี
ตอนนี้เราก็จ่ายเงินไปแล้วนะครับก็เหลืออีกถุงหนึ่งนะครับผม ได้แล้วครับ อ่ะพอแล้วจ้า กินคนเดียวไม่ได้กินอะไรเยอะกินน้ำมะพร้าวไปถุงหนึ่งแล้วนะครับ
เอาไปลบกันไหมล่ะ
อ่ะแม่เวียง แม่เวียงไปไหนแล้วนะครับ ไม่รู้แม่เวียงไปไหนนะครับหรือว่าแม่เวียงจะเดินกลับนะฮะเราก็ไม่รู้นะครับอ๋ออยู่นู่น นึกว่าหายไปไหนนะครับ โอเค นึกว่าหนีกลับไปแล้ว
ไปนั่งปวดขา
โอเคมาตรงนี้ครับปิดคลิปครับเดี๋ยวรถชน
ปวดขาก็เลยไปนั่ง
โอเค เอาหันหน้ามา ปิดคลิปครับ
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะเวียงก็ขอ จบคลิปแค่นี้นะคะคลิปชมตลาดค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย